โอเคเดี๋ยวเราอาบน้ำแล้วเช็คเอาท์ครับ เจอกันหลังอาบน้ำเสร็จ
เราจะไปกินข้าวกันก่อนใช่ไหม
ใช่
เราจะไปกินปิ้งย่างกันก่อนนะครับผม แล้วก็เจอกันเลย
ผมแจ็คสันหวังครับ
อินฟลูเอนเซอร์ครับ อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
ละลายในปาก
นี่เลยคือความสุขของเรา สามชั้น ว้าวว้าว ฝากด้วยนะครับร้าน
อาชิระ
อาชิระครับอยู่บริเวณถนนนนทบุรี1นะครับอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทนะครับซ้ายมือเจอเลย
อร่อยมากโดยเฉพาะเสือร้องไห้
ชอบนะ
ชอบ
ใส่เนื้อไม่กินผักเลยอ่ะ
<laughs>
ไปเดี๋ยววาร์ปแบบยูทูบเบอร์1 2 3อุ้ยว้าเป็นไง แล้วตอนนี้
อยู่พัทยาครับ
ใช่ครับเรามาพัทยาเหนืออะไรอ่ะ
นั่งเรือกัน
ใช่ไปเจอกันในบรรยากาศบนเรือกันครับ
ขอยิงชุบ
จ้า
เดิมนะ
1 2 3 1 2 3อ๋อชนะจะได้มันไป
ไม่ใช่ชนะก็คือนั่ง
ชนะจะได้น้องไป
ไม่ยังไงมันต้องช่วยกันปั่นมันรอบก่อนมันเหนื่อยนะต้องช่วยกันอยู่แล้ว
เราดูสายนะ
ผมไม่รู้ว่าผมชนะแล้ว
ยิ้ม
ใครบอกว่ามันเล็ก
เฮ้ยไปลงตุ้มอุ้ยไอโบ
บอกนะที่นี่โคตรตึงอะครับน้องที่นี่เลขก็ตึงมากเลยครับ
ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับ Fake Love นะครับ
รักหลอกเลยหลอกรัก
ใช่